ผมรู้สึกว่าปลาค่อนข้างที่จะกัดยากนะกับเจ้าหนอน ก็เลยต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ เพื่อที่เป็นการดึงดูดปลาให้กัดได้เร็วขึ้นนะเป็นชุดที่ หลายๆคนอาจจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับแต่น้อยช่องนะครับที่จะทำให้เราเห็นนะครับ ซึ่งเวลาเราใส่เราต้องหันตัวเบ็ด ขึ้น ให้ตัวตะกั่วเนี่ยอยู่ด้านล่าง อุปกรณ์มีอยู่ไม่กี่อย่างทุกคนหาซื้อได้อยู่แล้ว นะครับ กราบสวัสดี FC น้อยร้อยอสูรทุกท่านนะครับผมก็มาพบมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก็วันนี้เรามีเคล็ดลับ การเล่นเหยื่อการ adapt เหยื่อมาฝากทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็ เป็นชุดที่ หลายๆคนอาจจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับแต่ ผมว่าน้อยช่องนะครับที่จะทำให้เราเห็นนะครับ เพราะช่วงนี้นี่ผมรู้สึกว่าปลาค่อนข้างที่จะกัดยากนะกับ เจ้าหนอนนะครับ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับเพื่อที่เป็นการดึงดูดปลาให้กัดได้เร็วขึ้นนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ วิธีการใส่นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวเราจะไปดูอีก EP หน้าเนาะ วันนี้เราจะแยกเป็นส่วนๆไว้ก่อนนะครับ ก็วิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูเนาะ จะมาเริ่มลงมือทำกันเลย เราก็จะมาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ เพราะช่วงเนี้ย ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ออกไปเนี่ยปลาเริ่มกัดระแวงเริ่มกัดแบบ แปลกๆขึ้นนะครับสับตัวกระสับไม่ค่อยอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ทำให้เราหัวเสียประสาทเสียไปหมดเลย เนี่ยนะครับลูกหมุนแกนยาวนี่เราก็ไปหาซื้ออยู่แถวบ้านนะครับผม ก็ได้มา ซึ่งวิธีเนี่ยผมได้มาจากรุ่นพี่ ที่ตกปลานะครับก็แนะนำผมมา แต่ผมอะเคยใช้อยู่แต่นานมากแล้วไม่ได้ใช้ เดี๋ยวนี้ แล้วเป็นอะไรที่กัดดีมากๆช่วงนั้น แต่ช่วงนั้นผมเลิกเล่นไปเพราะอะไรคือหันมาเล่นหนังสติ๊กด้วยอะไรด้วยก็เลย ไม่ค่อยได้เล่นวิธีนี้สักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอันดับแรกนะครับเราก็ใส่ประกอบจนเสร็จละ นี่นะครับทุกคนโอ้ยล่วงเลย นี่ เราจะได้ในลักษณะนี้ นะครับ เราจะได้ในลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะมา พันตะกั่ว เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ หรือบางคนก็อาจจะรู้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้เล่นกันสักเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าในคลิปเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำสอนแน่นอน เนี่ยเราอันนี้ตะกั่วเราแข็งหน่อยนะ ค่อยๆบีบค่อยๆทำไป ถ้าผมแนะนำมาเป็นตะกั่วฟิลแบบนิ่มๆก็ได้ จะทำง่ายกว่า อันนี้ของผมมันตะกั่ว 1.6 มันเลยค่อนข้างที่จะแข็ง ส่วนน้ำหนักอ่ะเราจะพันกี่รอบตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็พันไปเรื่อยๆ ของผมจะพันแค่เต็มแกนแค่นั้นพอเลย แค่นี้พอ เห็นไหม แล้วเราก็จะเอากรรไกรตัดเล็บเนี่ยตัด ซึ่งบางคนอ่ะเป็นลอกที่ตีเหยื่อ หนักไอ้ตีเหยื่อเบาไม่ได้นะ ก็อาจจะต้องเพิ่มตะกั่ว ขึ้นไปเป็น2ชั้น พอเวลาเต็มแกนอ่ะเห็นไหมพอเวลาเต็มแกนปุ๊บ บางคนจะต้องเติมตะกั่วขึ้นไปชั้นที่2นะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลเสียตามมาอยู่ มันจะทำให้ชั้นตะกั่วเนี่ยใหญ่ขึ้น เวลาปลากัดอาจจะระแวง นะครับ ซึ่งเราไม่ นี่เราก็จะลน อันนี้จะเป็นท่อหดนะครับ เราก็จะลนเข้าไปเลย เพื่อความสวยงามนะ และไม่ให้ตะกั่วมันคลายตัว พอเราเผาเสร็จก็จะประมาณนี้ ซึ่งหน้าที่ตัวเนี้ย เวลาเราเคาะเหยื่อ มันก็จะเป็น เดี๋ยวผมให้เห็นภาพเลยดีกว่า นี่นะครับ ชุดนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องใส่ตะกั่วเม็ดนะครับ เราจะใช้ตะกั่วจากตัวนี้เลย นะครับผม เราจะต้องใส่กิ๊บ1ตัว เราบีบเลย อันดับแรกนะครับ เราใส่ตะกั่วลงไปก่อนเนาะ เราต้องใส่ตัวนี้ก่อน ใส่เข้าไป แล้วหนอนนะครับ เราใส่ตาม ซึ่งเวลาเราใส่เราต้องหันตัวเบ็ด ขึ้น ให้ตัวตะกั่วเนี่ยอยู่ด้านล่าง อยู่ใต้ท้องตัวเบ็ดนะครับ อย่าเอาด้านเกสรลงเด็ดขาด ถ้างั้นน่ะ เวลาเราปลากัดปุ๊บ เวลาสับปลามันจะ เขาเรียกอะไรนะ คมเบ็ดอ่ะ มันจะไปอยู่กับตะกั่วอย่างเงี้ย มันจะสับปลาไม่ติดนะ มันจะโดนขวางทุกคน เนี่ย มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะ เวลาเราเคาะ เวลาเราเจิกมาเล่นมาใบหลิว มันก็จะหมุนตีอยู่ใต้ท้อง เป็นไงทุกคน วิธีเนี้ยใช้งานได้จริงนะครับ ใช้ได้ผล ลองเอาไปทำดูนะ เนี่ยพอเวลาเราปล่อยเหยื่อโรยอะ โรยลงไปปุ๊บ หางกับตัวเหยื่อมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ลงไปแล้วก็โรยลงไปใบหลิวมันจะทำงาน ตีน้ำ แล้วใบหลิวมันจะหมุน พอนึกภาพออกใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์มีอยู่ไม่กี่อย่างทุกคนหาซื้อได้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับน้อยร้อยอสูร ก็ลองไปทำตามดูครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับ มีคนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ เขาไม่ทำคลิปออกมาบอกกันก็แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็เลย ทำมาบอกดีกว่า นะครับเผื่อ FC ทุกคนจะมีโอกาสได้ปลามากขึ้น ปลากัดง่ายขึ้นในยุคนี้นะครับผม ก็ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไว้แจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปลงไป FC จะได้เห็นนะครับ แล้วก็ ใช้งานดีไม่ดียังไงได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ กับเจ้าหนอนลิกนะครับผม ดัดแปลงเองได้ ไม่ ต้องซื้อ วันนี้ก็ขอตัว สวัสดีครับ